ถ้าคุณกำลังตามหาร้านเติมเพชรเกนชินแบบถูกๆนะครับผมขอแนะนำ Mellotopup นะครับผมเติมถูกเติมไวนะครับผมแล้วก็ปลอดภัยนะฮะถ้าหากสนใจแล้วก็สามารถติดต่อไปที่เพจได้เลยนะครับผมหรือจะแอดไลน์ไปก็ได้นะครับผมเติมถูกและไวนะครับผมปลอดภัยแน่นอน และสวัสดีทุกท่าน นะฮะก็หายกันไปนานนะครับผมคืออาทิตย์ที่ผ่านมาผมเป็นร้อนในนะครับผมที่ลำคอนะฮะลองคิดสภาพตอนที่เราเป็นแผลที่คอนะครับผมแล้วเราเวลาเรากลืนน้ำลายหรือกลืนสิ่งต่างๆเข้าไปมันก็บรืดผ่านแผลนั้นไปนี่เรียกว่าเป็นอาทิตย์ที่สนุกสุดเหวี่ยงไปเลยนะครับผมทรมานชิบหายตอนนี้แผลเริ่มดีแล้วหายละกลับมาละนะฮะแต่ก็ยังรู้สึกว่าเสียงผมแม่งแปลกๆอยู่ดีนะ <laughs> หรือไม่ได้ยินเสียงตัวเองนานว่าให้ตายเหอะ แล้วผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่านะผมเคย ติดค้างไว้เป็นไกด์ผู้เล่นใหม่เนี่ยผม5คลิป4 EP เนี่ยผม ก็เลยว่าจะมาทำต่อนะฮะคือก็เคยบอกแล้วว่าไม่สัญญาว่าจะลงต่อเร็วขนาดไหนแต่ว่าถ้ามีอะไรแบบว่าอยากทำให้เกี่ยวกับเกินไกด์ผู้เล่นใหม่เนี่ยมันก็จะออกมาเรื่อยๆเนี่ยผมอันนี้นึกออกอย่างหนึ่งเนี่ยผมวันนี้จะมาจัดอันดับจัด tier สำหรับตัวละคร5ดาวสำหรับคนที่หลุด rate เนี่ยผมเพราะว่ามันก็มีคนที่ได้เรียกว่ามีคนที่สมหวังเนี่ยผมใน rate กับคนที่ไม่สมหวังเนี่ยผมหลุด rate นะฮะมี2ประเภทนะฮะซึ่งแน่นอนว่าตัวละครหลุด rate เนี่ย คือมันก็ไม่ได้แย่นะฮะมันก็ไม่ได้แย่มันจะมีบางตัวที่ใช้งานได้ดีมากบางตัวอาจจะใช้งานได้ late game บางตัวดีต้นเกมโคตรๆบางตัวก็ดีหมดเลยทั้งเกมนะเพราะฉะนั้น การจัดในวันนี้เฉพาะคนเล่นใหม่เท่านั้นแล้วกันนะฮะสำหรับคนปกติทั่วไปก็ดูได้แหละแต่ว่าถ้าจะให้ผมจัดให้กับคนที่เล่นมานานแล้วมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะอันนี้ผมจัดเฉพาะให้คนที่เพิ่งเริ่มเล่นแล้วกันนะไปนะครับผม5ตัว5อันดับนะครับผมตัว rate อันดับที่5นะครับผมเริ่มกันที่ฉีฉีนะฮะฉีฉีตัวละครหลุด rate สุดเกลือนะครับผมที่คนทุกคนที่เล่นเกมนี้แทบจะเรียกว่าไม่อยากได้น้องนะครับผมเพราะว่าตัวละครฉีฉีไม่มีความสามารถอะไรเลยนอกจาก heal นะฮะไม่มีความสามารถในการทำ damage นะครับผม skill ธาตุ cooldown นานมากนะฮะแล้วก็กดไปนะครับผม skill ปกติจะมีลูกแก้วธาตุหรืออนูธาตุสำหรับการ ให้มันเด้งเข้าตัวละครเพื่อเก็บ ultimate แต่ของฉีฉีนี่ครับผมไม่มีนะฮะ ศูนย์ลูกนี่ครับผมไม่ว่าจะ skill โดนแบบว่าโบบะโบบะขนาดไหนมันก็ไม่มีลูกแก้วธาตุน้ำแข็งเด้งออกมาจาก skill นะฮะให้มันได้อย่างนี้สินี่ฮะอันนี้คือข้อเสียอย่างแรกนะครับผมส่วนข้อเสียอย่างอื่นก็คือ heal เนี่ยเป็น heal เป้าเดี่ยวนะครับผมแล้วก็ ในเรื่องของการทำ damage และการช่วยเหลือ support ด้านต่างๆไม่มีอะไรเลยนอกจากการ heal นะฮะ แต่ถ้าเป็นไกด์สำหรับคนที่เล่นมานานแล้วแน่นอนว่าฉีฉีจะไม่มีประโยชน์อะไรนอกจากนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นสำหรับคนเล่นใหม่เนี่ยฉีฉีมีประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือฮิวเนี่ยแหละ การที่น้องฮิวได้เนี่ยแหละมันก็คือประโยชน์ของการเล่นใหม่ๆแล้วเพราะว่าการเล่นใหม่ๆตอนช่วงแรกๆแน่นอนว่าเรามีตัวฮิวไม่มากบางคนไม่มีเลยมีตัวเดียวตัวแจกก็คือบาบาร่าแต่ว่าอาบิสประมาณชั้น4ชั้น5ขึ้นไปเนี่ยมันต้องใช้2ทีมซึ่งเอาให้ปลอดภัยมันก็ต้องใช้ตัวฮิว2ตัวแหละเนาะเพราะมันมี2ทีมถ้าใครได้ฉีฉีมาเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะจริงๆในการเอาไปฮิวอีกทีมหนึ่งถ้าเกิดว่าฮิวเรามีตัวเดียวเงี้ยอีกทีมหนึ่งมันก็จะไม่มีฮิว ถ้าเราไม่มีจริงๆเนี่ยฉีฉีเนี่ยก็ได้ก็ใช้ได้เพราะว่าน้องมันฮิวแรงมากผมเล่นช่วงแรกแล้วผมแบบว่าไม่มีฮิวใช้ผมก็ใช้ฉีนั่นแหละในการฮิวแต่ว่าน้องมันไม่มีประโยชน์อย่างอื่นอย่างที่บอกคือน้องมันฮิวได้อย่างเดียวจริงๆลูกแก้วท่ามันก็ไม่มีให้ตัวเองให้ทีมก็ไม่ได้นะฮะฉะนั้นถ้าแบบว่ามีแบบว่าตัวเลือกอย่างอื่นที่เป็นแบบดิโอนาเบนเน็ตอะไรเงี้ยหรือมีตัวฮิวตัวอื่นจีนอะไรเงี้ยที่ไม่ใช่ฉีฉีอ่ะหยิบตัวพวกนั้นไปใช้มีประโยชน์กว่าเยอะนะฮะซายุเนี่ยใช้ไปเลยกรณีที่จะหยิบฉีฉีคือแม่งไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเช่นเราไม่มีตัวฮิวตัวอื่นแล้วแบบว่าเรามี2ตัวก็คือแบบบาบาร่าฉีฉีเงี้ยแล้วเราต้องใช้2ทีมก็คือโอเคนั่นคือกรณีแบบสุดวิสัยนะฮะก็ใช้ฉีฉีไปก็ได้ไม่เป็นไรแต่คุณจะได้แค่ฮิวอย่างเดียว buff พลังโจมตีไม่ได้โล่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรสักอย่างนะผมมีแต่ฮิวต้องใช้เซตช่วยแทนซีโนเบสอะไรเงี้ยหรือเป็นเซตหอยเงี้ยฮิวแล้วแบบว่าระเบิดเป็นทำ damage ได้บ้างแต่อย่างอื่นก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะเพราะฉะนั้นน้องมีแค่ฮิวนะฮะน้องมีแค่ฮิวได้มาต้นเกมถือว่าเกลือไหมเกลือมากแหละเกลือมาก เพราะจริงๆคือถ้าสมมุติเราได้ตรง rate หรือหลุด rate ตัวอื่นเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่านี้นะครับผม ของฉีนี่คือถ้าผ่านต้นเกมไปแล้วเรามีฮิวตัวอื่นปุ๊บ เราแทบจะไม่มีโอกาสได้หยิบมาใช้แล้วฮะ ตัวต่อไปนะครับผมอันดับที่4ใช่ไหมก็ให้เป็นโมนาแล้วกันสำหรับโมนานะครับผมช่วงต้นเกมเนี่ยจะเป็นตัวที่ไม่ได้โดดเด่นแล้วก็ไม่ได้ดีมากแต่ว่าช่วง late game หรือช่วงที่เราทำ damage ได้เยอะแล้วเราทำ showcase หรือเราเล่นทีมที่เป็น damage ตูมใหญ่ๆและชอบให้มันแรงมากๆโมนาจะเป็นอะไรที่ สามารถใช้ได้เพราะว่าโมนาเนี่ยมีการ buff damage เพิ่มความเสียหายเป็นโบนัสความเสียหายจาก Final Damage ยิ่งเราทำ damage ได้เยอะเนี่ย โมนามันก็จะยิ่ง buff ได้แรงนั่นเองนะฮะ แต่การเล่นในต้นเกมเนี่ยนะฮะมัน ไม่ได้มีประโยชน์มากมายอะไรตัวของโมนาไม่ได้มีหน้าที่เอาออกมายืนยิงเป็น damage on field มากถึงขนาดนั้นนะฮะส่วนใหญ่จะเรียกว่าเป็น support เลยดีกว่าสำหรับการ buff ความเสียหาย เอามากด ulti จบนะฮะใครใส่ C Tenacity เงี้ยอาจจะเอามากด E ด้วยก็จบเหมือนกันไม่มีอะไรต่อละ ถึงแม้จะทำ stat ดีๆให้มัน cri แรงๆ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์มากมายอะไรขนาดนั้นอยู่ดี เพราะว่าอยู่ที่ ulti ระเบิดตู้มเสร็จปุ๊บก็จบเลย การที่เราเอาไป buff damage แล้วให้ตัว on field หรือตัว DPS ทั่วไปในทำ damage ได้มากขึ้นเนี่ยมันมีประโยชน์กว่า เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็เลยเอาไป support แต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกก็คือต้นเกมเนี่ยมันไม่ได้ต้องการโมนานะครับผม <laughs> ต้นเกมมันไม่ต้องการโมนานะครับเพราะว่า damage ตัวละครเรามันไม่ได้เยอะขนาดนั้น โมนาเนี่ยจะเก่งก็ต่อเมื่อตัวเราเก่งแล้วแล้วเราอยากได้ damage เพิ่มเราก็โมนายัดเข้าไป ไม่ได้แบบว่าวอนทุกทีมสำหรับโมนา มันจะมีทีมที่แบบว่าใช้ได้ดีก็อย่างเช่นอายากะใช่ไหมหรืออาจจะเป็นการยูโมกาน่าก็ใช้งานได้ แต่ว่าอย่างทีมอื่นเนี่ยมันก็มีตัวละครที่ดีกว่าโมนาที่จะเอาไปใส่อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องจำเป็นที่ต้องไปใส่โมนามากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นใครได้มานะครับโมนาเนี่ยเก็บไว้ดีตัวละครมันดีแต่ว่าเนี่ยมันไม่ดีสำหรับช่วงแรกสำหรับคนเล่นใหม่เนี่ยโมนาไม่ได้มีประโยชน์มากขนาดนั้น เก็บไว้จะดีกว่า ยิ่งช่วงแรกเราเก็บ ulti ให้โมนาไม่ได้เนี่ยก็จะยิ่ง ใช้ประโยชน์ได้ยากเข้าไปอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าได้มาเนี่ยก็แนะนำว่าเก็บไว้ก็ได้นะครับผมมันไม่ได้ดีในช่วงต้นเกม แต่ว่า late game เนี่ยเขาก็มีใช้กันบ้างนะฮะ ต่อไปนะครับผมอันดับที่ 3 ผมให้เป็นของเคอร์ฉิงนะครับผมเคอร์ฉิงเนี่ย สำหรับผมเนี่ยก็พอๆกับโมนาก็คือเก่ง late game จริงๆช่วงต้นเกมก็ใช้ได้ แต่ว่าช่วงต้นเกมผมมองว่าสาย damage ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้เก่งมากเพราะว่ามันใช้ทีมเยอะใช้ของเยอะสำหรับพวกเซตลมใช่ไหมก็ต้องไปฟาร์มให้ตัวลม เราต้องมีตัวลมใช้ก่อนอีกไม่มีก็ต้องใช้ Traveler ลมอะไรเงี้ย มันจะจัดยากคือเขาใช้ของเยอะมาก ในทีมไฟฟ้าแล้วก็ใช้ของดีนิดนึง ใช้ทีมดีนิดนึงถึงจะออกมาเก่ง พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยช่วงต้นเกมพอได้เคอร์ฉิงมาก็กลายเป็นว่าเราอาจจะต้องไปเล่นสายกายภาพก่อน ก็กายภาพก็เคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่าเคอร์ฉิงกายภาพเนี่ยไม่ได้เก่งมาก คือเก่งนะ แต่ว่าเล่นยากไป เพราะว่ามันต้องใช้ stamina ในการชาร์จตีซึ่ง stamina ช่วงแรกเนี่ยเราเล่นใหม่ๆเนี่ยเราไม่เปิดเสาเนี่ย stamina มีหลอดแค่นี้นะฮะมีแบบปิ่มหนึ่งนะฮะชาร์จตีประมาณ 2-3 รอบหมดนะครับ มันจะทำให้เคอร์ฉิงช่วงต้นเกมเนี่ยเล่นกายภาพก็แทบจะไม่ได้เลยลำบาก เล่นไฟฟ้าก็ไม่ได้แรงมากขนาดนั้น ก็แค่ถ้าสมมติว่าไม่มีตัวเลือกแล้วจริงๆเนี่ย มันก็พอหยิบไปเล่นได้ จะปั้นแบบว่าเผื่อไว้เลยก็ได้จะปั้นตั้งแต่ต้นเกมแล้วเล่นไปก็ได้ก็ไม่ได้แย่อะไรแค่มันก็ไม่ได้จะเล่นง่ายกว่าตัวอื่นเท่านั้นเอง จะปั้นรอมีทีม late game หรือของครบก็แล้วก็เล่นยาวไปเรื่อยๆ ก็ไม่ได้ผิดอะไร หรือใครจะเก็บไว้ รอทีมดีๆก่อน รอแบบว่าของดีๆก่อนค่อยทำมาเล่นก็ไม่ได้แย่เหมือนกัน คือเป็นตัวกลางๆอ่ะ ค่อนไปทางเก่งนะจริงๆถ้าทีมดีอย่างเช่นมีคาซึฮะอย่างเงี้ยแล้วก็มีตัว buff damage ไฟฟ้าแบบซาร่า C6 อะไรเงี้ยจริงๆมันก็แรงแหละจริงๆมันก็แรงไม่ได้แย่ แค่ถ้าแบบว่าทีมมันไม่แบบว่าไม่เก่งขนาดนั้นอ่ะ มันก็จะไม่ได้แรงกว่าตัวหลายๆตัวเท่านั้นเองนะอีกอย่างหนึ่งคือเคอร์ฉิงเนี่ยเป็นตัวที่เน้นเล่นไปในเชิงของการ quick swap ก็คือกด skill กด skill อ่ะไม่ค่อยจะตีเท่าไหร่กด E กด Q กด Ultimate กด skill ธาตุแล้วก็เปลี่ยนตัวไปเล่นตัวอื่นกด Ultimate กด skill ธาตุสลับสลับเล่นกันไป เพราะฉะนั้นมันจะใช้ทีมที่มีตัวละครค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้องเอาให้มันเข้ากันพอสมควร พอเล่นใหม่เนี่ยแล้วตัวน้อยเนี่ยมันก็จะอาจจะเล่นยากไปนิดนึงสำหรับช่วงต้นเกมนะฮะ เพราะยังไงเรียกว่าตัว damage เนี่ยมันก็มีเยอะทั้ง off field กับ on field พวกตัว damage สี่ดาวเนี่ยถ้าได้มาแบบว่าดีๆหน่อยเป็นเซียงหลิงซิงชิวอะไรเงี้ยมันก็เบนเน็ตเงี้ยมีเคยะแจกฟรีก็มีมันก็เลือกใช้ได้ไงเคอฉิงก็ไม่ได้มีประโยชน์มากมายแบบว่าช่วงต้นเกมมากกว่าตัว damage ทั่วไปขนาดนั้นเนี่ยผมมันต้องรอทีมเต็มก่อนเท่านั้นเอง อันดับที่2เนี่ยผมเป็นของจีนนะฮะจีนเป็นตัว support ในด้านของการ heal แต่ว่ามีข้อดีก็คือตัวเองนั้นเป็นธาตุลมถ้าเกิดว่าเราฟาร์มเซต ตีลมได้เนี่ยก็จะมีการกระจายธาตุเพื่อลดต้านธาตุของม่อนได้นะฮะซึ่งเวลาใส่ไปเนี่ยก็คือได้ทั้งตัวกระจายแล้วก็ heal ไปในตัวเลยก็คือทั้งกระจายทั้ง heal ในตัวของจีนเอง แต่ว่าการกระจายของจีนเนี่ยถ้าอยากให้กว้างๆก็กด ulti แล้วก็ไม่มีการรวบด้วยนะครับผม ผมจะเรียกเป็นการผลักแทนสำหรับจีนก็คือกด skill ธาตุก็คือผลักออกกดค้างรวบได้ก็จริงแต่สุดท้ายปล่อย skill ก็ผลักอยู่ดีนะฮะ แล้วก็ ulti ก็คือการผลักมอนออกวงนะฮะส่วนใหญ่อะไรที่มันอยู่ในวงเนี่ยมันจะโดนผลักออกขอบวงหมดเพราะฉะนั้นเอาไปใช้เนี่ยก็อาจจะรวบไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ว่าเอาไปใช้ในการกระจายธาตุเพื่อทำให้มอนมันบางลงเนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่ดีเพราะยังไงจีนก็มีฮิวไว้ด้วย ช่วงต้นเกมได้มาเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเราแบบว่าขาดฮิวเนี่ยจีนจะเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่าได้ทั้งลมได้ทั้งฮิวนะฮะ ทำของดีๆหน่อยเนี่ย damage จีนก็ถือว่าเป็น damage ช่วยที่ดีสำหรับตัว support นะผมที่แค่กด skill แล้ว heal แล้ว buff แค่นั้น แต่ได้มาช่วงต้นเกมเนี่ยถือว่าโอเคนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่ถ้าปั้นไปแล้วเนี่ย สักวันหนึ่งก็มีโอกาสจะได้หยิบออกมาใช้อีกเพราะว่าเป็นตัวที่มีประโยชน์สำหรับหลายๆทีมอยู่เหมือนกันนะฮะ มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วกันว่าเราจะหยิบไปใช้ทีมไหนแต่ส่วนใหญ่จีนเนี่ย ผมว่ามันก็ใส่ได้ทุกทีมแหละเพราะว่าทั้งเป็นทั้งฮิวเป็นทั้งธาตุลมเนี่ย ก็ถ้าเราไม่ได้ต้องการอะไรที่เอามาใช้รวบมอนเนี่ยแล้วขอแค่แบบมีจิ้มกระจายได้อะ แค่นั้นก็จบก็จีนก็สามารถทำได้เหมือนกันนะฮะ ต่อไปก็คือตัวสุดท้ายอันดับที่ 1 นั่นเองก็คือพ่อดีลุกนั่นเองเนี่ยนี่มันคือตัวอวยตลอดกาลแต่ไม่ได้จัดมาเพราะว่าเป็นตัวอวยหรอกเอาจริงๆอ่ะสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วถ้าได้ดีลุกมาดีมากนะครับเป็นตัวละครที่ดีมากๆสำหรับช่วงต้นเกมนี่ผม late game ถ้าของไม่ดีมันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นทีมไม่ดีมันอาจจะไม่ดีขนาดนั้นแต่ว่าถ้าได้มาช่วงต้นเกมเนี่ยแล้วช่วง late game มีของมีทีมเนี่ยมันก็เป็นตัวที่เก่งเสมอต้นเสมอปลายนะครับผมความเล่นง่ายของดีลุกนั้นไม่เคยจางหายนะครับตัวอะไรแค่กด E ตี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 กด ulti แค่นั้นเล่นง่ายมากๆนะฮะ ข้อดีของช่วงต้นเกมของผู้เล่นใหม่สำหรับดีลุกนั้นมันคืออะไร การเป็นดาบใหญ่ครับซึ่งกลายเป็นดาบใหญ่ธาตุไฟเนี่ย <laughs> ดาบใหญ่นั้นมีความสามารถในการพังพวกโล่หินพังแร่พังอะไรต่างๆที่อย่างอื่นเขาพังไม่ได้อะไรที่มันมีแบบว่าความแข็งเนี่ยผมเช่นตีหินตีเสาหินตีโล่หินตัวปกติตีจะตีไม่เข้าของดาบใหญ่เนี่ยจะตีทะลุหมดไม่ว่าจะดาบใหญ่ที่ใครถือดาบใหญ่ก็ตีของพวกนี้ได้หมดเนี่ยแต่ว่ามันจะติดอย่างหนึ่งคือโล่ไม้ไม่ว่าจะเป็นโล่ไม้เล็กหรือโล่ไม้ใหญ่นะฮะ ส่วนใหญ่จะตีไม่เข้าเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นดาบใหญ่ดาบเล็กธนูหรือสื่อเวทส่วนใหญ่มันจะตีไม่เข้าโล่ไม้นะฮะผมโล่ไม้คือโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมยิ่งกว่าโล่จงหลีแต่ว่าที่ดีลุกมันเป็นดาบใหญ่ที่ครอบคลุมทั้งโล่หินและโล่ไม้เพราะว่าดันเกิดมาเป็นดาบใหญ่ธาตุไฟนะฮะ พอเจอโล่ไม้เสร็จปุ๊บกด skill ตุ้มทีก็โดนโล่ไม้ก็โดนเผาไม่ว่าจะโล่เล็กหรือโล่ใหญ่ก็ มันก็โดนไฟเผา หลังจากนั้นโล่มันก็หายพอโล่หายเสร็จปุ๊บเราก็ชิวเนี่ยผมเนื่องจากเป็นดาบใหญ่ธาตุไฟ แล้วก็ด้วยความที่เป็นธาตุไฟเนี่ย เป็นธาตุที่เรียกว่าเก่ง เก่ง สั่นพ้องมีประโยชน์ในการเพิ่มพลังโจมตี damage ดีระเหยได้นะฮะทำให้ damage จากตัวดีลุกเนี่ยถ้าติดละลายหรือระเหยเนี่ยมันก็จะแรงแบบคูณ2แบบ2เท่านั่นเองนะฮะแล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งเนี่ยในการ เล่นต้นเกมก็คือการสำรวจDragonspine ที่เป็น map น้ำแข็งสำหรับ คนที่ไปสำรวจ Dragonspine แล้วผู้เล่นใหม่ที่ได้ดีลุกมาเนี่ยจะสำรวจค่อนข้างง่ายนะฮะจุดฟงจุดไฟนะฮะผมง่ายตีหินแร่ง่ายนี่ผมพังโล่น้ำแข็งมอนง่ายพังเสาน้ำแข็งมอนง่ายสรุปคือได้ดีลุกมาต้นเกม around the world ดีลุก travel <laughs> around the world นะฮะไปทุกที่เนี่ยผมไม่ว่าจะเจออะไรส่วนใหญ่จะไปได้หมดนะฮะยกเว้นกลัวอย่างหนึ่งกลัวสลามไฟนะ <laughs> ตีสลามไฟไม่เข้านะฮะ คือมันก็มีปัญหาบ้างนิดหน่อยนะครับผมสำหรับการเจอ Abyss ไฟสลามไฟปลาทุยที่เป็นเสกเกาะนะครับผมแล้วมันตีไม่เข้าหรือเป็น agent assassin agent ไฟเนี่ยผมก็ตีไม่เข้าเหมือนกันนะฮะมันลดต้านไฟอันนั้นมันต้านไฟประมาณ 50% ได้มั้งมันก็เป็นปัญหาทั่วไปสำหรับการแพ้ธาตุแพ้ทางนั่นแหละนะมันมีทุกตัวเนี่ยผมแทบจะไม่มีตัวอะไรที่มันจะชนะทางทุกตัวขนาดนั้นนะฮะ แต่สำหรับความสามารถที่ได้มาช่วงต้นเกมสำหรับคนเล่นใหม่และได้ดีลุกมาเนี่ยบอกเลยว่าแม่งสบายมากนะครับผมเพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ช่วงเกมเปิดใหม่ผมได้ดีลุกมาตัวแรกแล้วผมก็รู้สึกเลยว่า โคตรง่ายเกมมันง่ายมากเจอแร่ดีลุกตีเจอโล่ดีลุกตีเจอไม้ดีลุกตีเจออะไรดีลุกตีหมด <laughs> ไม่ว่าจะอะไรดีลุกจะกวาดล้างอย่างไม่หยุดยั้ง นี่ยังไม่ได้พูดถึง ulti ที่เป็น AOE กว้างๆเลยนะคือถ้าเจอมอนแบบว่าเยอะๆหน่อยเนี่ยแล้วเอาดีลุกกวาดเนี่ยมันก็กวาดได้ไปทางเดียวหมดเลยนะฮะก็คือเกาะกวาดมอนไปแบบว่ากองกันทางเดียวนะครับผม easy easy สบายๆนะครับผมเล่นง่ายๆก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ถ้าใคร หลุด rate ได้มาช่วงต้นเกมเนี่ยปั้นไปเถอะนะปั้นไปเถอะมันไม่ได้แย่นะครับผม ออกจะสำรวจง่ายเล่นง่ายด้วยซ้ำนะครับผมสำหรับคนได้ดีลุกมาช่วงต้นเกมนะฮะ ไม่ได้อยากจะขายดีลุกนะครับผมแต่ว่าก็เดี๋ยว 2.8 เนี่ยจะมี skin ดีลุกมาแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าโมเดลเป็นยังไงเหมือนกันแต่ว่า Leak Effect Skill เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสวยงามพอสมควรก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าแตกต่างจากเดิมยังไงเนี่ยผม เห็นแค่สีแตกต่างนิดหน่อยกับ มีแบบว่าเหมือนไฟเป็นไฟขอบดำๆโผล่มานิดนึงเนี่ยผมสำหรับการใช้พวก skill แต่ว่า leak ที่ออกมาเป็นแอนิเมชันของ Phoenix ของ Ultimate เนี่ย มันมีการแบบว่าแอนิเมชันที่เปลี่ยนไปเนี่ยผมดูเท่มากๆรอเลยอันนี้รอเลยสำหรับ main ดีลุกทั้งหลายเนี่ยผมที่ รอคอยเนี่ยผมนี่ เรียกว่าเป็น main ดีลุกตั้งแต่วันแรกที่เล่นยันปัจจุบันก็ยังเล่น ชอบเล่นดีลุกอยู่เนี่ยผมเพราะว่าตัวละครมันเท่เดี๋ยวเอาไว้ช่วง 2.8 เนี่ยเดี๋ยวออกไกด์ตัวเต็มดีลุกซะเลยเนี่ยผมต้อนรับ skin ใหม่นะฮะ แต่อยากจะบ่นมากเลยเรื่องการฟาร์มเซต Crimson Witch of Flame เนี่ยมันยากอะไรขนาดนั้นวะคือผมได้นาฬิกาชำนาญธาตุมาแล้วนะเดี๋ยวขาดหมวก crit rate ดีๆดีๆสักอันหนึ่งอะถ้าได้หมวก crit rate ดีๆสักอันหนึ่งผมว่าผมน่าจะจบกระดันไฟได้แล้วล่ะเนาะแล้วเดี๋ยวไปขาดอย่างเดียวน่าจะขาดดาบที่มันแฟชั่นกับตัวดีลุกมากกว่านี้นั่นเอง ยังไงนะครับผมยังไงคลิปนี้ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคนที่ อยากได้ไกด์ผู้เล่นใหม่ทางด้านไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมเพราะว่าผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำเรื่องอะไรดีสำหรับไกด์ผู้เล่นใหม่นะฮะเพราะว่าคลิปที่ผ่านมาส่วนใหญ่มันก็เป็น ขั้นพื้นฐานถึง แบบว่าขั้น advance พอสมควรคือมันก็สามารถใช้พวกข้อมูลพวกนั้นในการเล่นเกมได้แล้วอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะลงลึกอะไรด้านไหนหรือเปล่าสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมเผื่อเอาไปทำคลิปต่อไปนะฮะ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอีกเช่นเคยนะฮะสวัสดีครับ